กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับและเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์สังกตินะครับ เป็นอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ที่นำมาให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ได้ร่วมกันศึกษานะครับธรรมชาติของพระแท้ นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับพระชุดนี้นะครับเป็นยุค ส่วนมากจะเป็นยุคน้ำว่านนะครับจะไม่ค่อยมีน้ำมันตังอิ้วนะครับเป็นพระยุคต้นๆแรกๆนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับที่ไม่ค่อยพบเจอและก็หายากนะครับ <coughs> ในบันทึกของท่านอาจารย์ติยมพวายก็ไม่ได้มีบันทึกเอาไว้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพราะว่ามีธรรมชาติและรูปแบบของเนื้อปูนนะครับที่มีความเก่าชัดเจนนะครับ พระองค์นี้ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับ แฟนๆพระเครื่องนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ส่งพระมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับนำมาให้เพื่อน ร่วมกันเรียนรู้ศึกษานะครับธรรมชาติของพระแท้ นะครับรูปแบบความเก่านะครับ ในพระผงปูนเปลือกหอยนะครับ รูปแบบความเก่าของพระแท้เป็นลักษณะยังไงนะครับ สีสันวรรณะก็ออกไปทางนะครับ อมน้ำตาล นะครับ พระนี่เนื้อพระค่อนข้างที่จะหยาบนะครับ พระรุ่นนี้ยุคต้นๆเห็นไหมฮะเนื้อพระหยาบนะครับหยาบแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำมันตังอิ้วนะครับเป็นสัดส่วนในการผสมอยู่มากเท่าไหร่ นะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยุคก่อนใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับ เพราะว่าดูจาก นะครับรูปแบบการงอกของน้ำมันตังอิ้วแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับในพิมพ์นี้เส้นซุ้มก็คล้ายๆรูประฆังครอบเห็นไหมครับ <coughs> นะครับ แขนนี่ แอนโค้งนะครับ แอนโค้ง พระพักตร์จะคล้ายๆเป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อนดูนะครับ มีติ่งหูด้วยนะครับคล้ายๆหูบายสีนะครับผมสันนิษฐานว่าแต่รูปแบบของพิมพ์นี้นะครับ กับพิมพ์สังกติพิมพ์อื่นบางพิมพ์หูจะบายสีแบบนี้นะครับ แต่พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะ ติดไม่ค่อยชัดนะครับติดไม่ค่อยคมชัด พระเกศก็ จะหลดซุ้มนะครับพระเกศแอนเอียงเล็กน้อยนะครับโยไปทางด้านขวามือองค์พระนะครับโยเล็กน้อยสำหรับพิมพ์นี้เพื่อนๆก็ดูพุทธศิลป์คร่าวๆไว้ด้วยนะครับเพื่อแยกพิมพ์นะครับเมื่อเรา <coughs> มีโอกาสพบเจอมีโอกาสได้ส่องนะครับ ฐานชั้นที่หนึ่งคล้ายๆเป็นฐานคู่นะครับเห็นไหมครับ คล้ายๆเป็นฐานคู่การแกะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็นะครับผสมผสานกันนั่นเองนะครับพิมพ์ฐานคู่ก็มีนะครับ แต่ฐานชั้นที่สองฐานสิงห์เนี่ยเห็นไหมครับจะไม่เป็นฐานคู่นะครับ แยกออกจากพิมพ์ฐานคู่นะครับ ฐานชั้นที่สามก็ดูคล้ายๆจะเป็นร่องนะครับแต่ร่องไม่ลึก <coughs> นี่คือพุทธศิลป์นะครับโดยรวมทั้งหมด ของพิมพ์นี้นะครับหน้าตักจะเรียวแหลมนิดนึงแอนโค้งเหมือนกันไม่มีเส้นชายจีวร นะครับ เรียวแหลม นะครับรูปแบบ นี่คือพุทธศิลป์ของพิมพ์สังฆติพิมพ์นี้นะครับเพื่อน ใจหลักสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงไหนนะครับ <coughs> แต่รูปแบบสำคัญนะครับของเนื้อผงปูน นะครับ ต้องดูที่ธรรมชาติการงอกนะครับ รูปแบบการงอกของปูนสุกและปูนดิบนะครับ รูปแบบความเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อผงปูน เมื่อเราขยายเนื้อขึ้นมานะครับเพื่อนดูนะครับ รูปแบบความโผดแห้งเหี่ยวเห็นไหมฮะถึงเนื้อจะหยาบนะครับ เนื้อหยาบ แต่ความหดแห้งเพื่อนดูนะครับหดแห้งแล้วก็เหี่ยวเห็นไหมฮะย่น นี่คือรูปแบบของผงเก่านะครับ จากรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นเห็นไหมครับก็กลายเป็นรูปแบบการงอก เพราะว่าพระนี่มีอายุการสร้างนะครับนับเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วเกินร้อยห้าสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของพระแท้นะครับ ที่เราจะนำมาศึกษาและนำมาพิจารณานะครับ ในการเก็บสะสมพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับต้องดูที่รูปแบบการงอกที่ชัดเจน เห็นไหมครับ <coughs> เป็นลักษณะ การงอกของเนื้อผงปูนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับที่ผมวงกลมไว้ จะเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไขเป็นใยเห็นไหมครับ อย่างเด่นชัดก็คือรูปแบบการงอกนะครับ รูปแบบเหล่านี้นะครับบ่งบอกถึงความเก่า ไล่มาอีกเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย เป็นเส้นก็มีเป็นใหญ่ๆเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆกลมๆเนี่ยที่ผมวงกลมเพื่อนดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมตีกรอบเอาไว้เนี่ย ก็จะเห็นรูปแบบเหล่านี้เห็นไหมทั้งเหี่ยวย่นนะครับงอก <coughs> กลมบ้างเป็นไขเป็นใยบ้างนะครับสลับซับซ้อนกันไปมา จะมีความหลากหลายนะครับธรรมชาติพระแท้ที่ดูง่ายเห็นเพื่อนดูสิครับ ถึงเนื้อจะหยาบนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นเม็ดปูนหยาบนะครับเป็นรูปแบบการงอกของปูนดิบที่ชัดเจนนะครับ ในพระแท้เนี่ยนะครับจะก่อเกิดทุกองค์ แม้แต่ในจุดกร่อนเห็นไหมครับ เนี่ยรอยปริ ก็จะเห็นรูปแบบการงอกของปูนดิบนะครับที่อยู่บนชั้นเนื้อด้านในชัดเจนนะครับ นะครับ ดูในจุดกร่อนเห็นไหมครับในจุดกร่อนก็จะมีรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับ ไล่มาอีกเพื่อนๆดูนะครับพระแท้ที่ดูง่าย จำรูปแบบเหล่านี้เอาไว้ดีนะครับ เนี่ยได้ดูพระองค์จริงองค์แท้นะครับเป็นตัวอย่างเพื่อนๆก็น่าจะนะครับเข้าใจนะครับรูปแบบพระแท้เป็นยังไง เราจะไม่เน้นที่ตำหนินะครับเพื่อนๆดูในจุดกร่อน เห็นไหมครับ รูปแบบการงอกเป็นเส้นเห็นไหมครับในรอยปลีเนี่ย ทะแยงออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ที่ชัดเจนนะครับอย่างเห็นได้ชัด รูปแบบเหล่านี้เมื่อย่อส่วนลงไปเพื่อนดูนะครับใครจะมานั่งตกแต่งได้นะครับใครจะมาทำรูปแบบของเกได้นะครับทำไม่ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะมาทำได้เลยนะครับไอ้รูปแบบที่เหมือนพระแท้ นะครับ ไอ้ที่มันพูดกันกล่าวอ้างกันนะครับแบบนั้นก็ทำเก๊ได้มองได้หมดอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อ ต้องศึกษานะครับเพื่อน ไม่ใช่ว่าเห็นช้างขี้ก็ไปขี้ตามช้างนะครับโดยเราไม่ได้ศึกษาก่อน อาจจะสูญเสียพระแท้ของตัวเองไปได้นะครับ ไล่มาอีกเพื่อนดูนะครับบริเวณนี้ เห็นไหมครับ งอกชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ รูปแบบการงอกเพื่อนดูสิครับไม่ใช่เป็นรูปแบบของเม็ดปูนที่เป็นก้อนหยาบๆเห็นไหมฮะ <coughs> เป็นรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับ ของปูนดิบ ในเนื้อผงเก่านะครับ รูปแบบของเนื้อผงปูนที่มีความเก่าต้องมีรูปแบบนะครับการงอกเหล่านี้ ปูนสุกอาจจะงอกน้อยเพื่อนดูนะครับปูนสุกเนี่ย นะครับ อาจจะโดนล้างไปหรือเช็ดทำความสะอาดไปก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเนื้อปูนสุกนะครับถ้าเป็นละอองปูนสุกสามารถเช็ดล้างได้นะครับ แต่ก็จะขึ้นมาอีกอะบางๆขาวๆนะครับ แต่ในรูปแบบขององค์นี้นะครับปูนดิบนี่งอกเยอะมาก ไล่มาเพื่อนดูนะครับเนี่ยใต้ฐานเนี่ย ใต้ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นริ้วเลย นะครับ ถึงเนื้อจะหยาบนะครับแต่ก็แยกออกจาก นะครับเม็ดปูนเนื้อหยาบชัดเจน นะครับอย่างเห็นได้ชัดก็คือรูปแบบการงอกเนี่ย ให้เพื่อนๆย้อนคิดนะครับ เปรียบเทียบถึงหลักความเป็นจริงนะครับว่า รูปแบบการงอกเหล่านี้นะครับที่เพื่อนๆส่องอยู่เนี่ยนะครับหรือศึกษาพระสมเด็จอยู่เนี่ย ในพระองค์ไหนที่เพื่อนๆว่ามีบ้างล่ะครับส่องแล้วเห็นรูปแบบนะครับการงอกที่ชัดเจนแบบนี้ นะครับ ถ้าพบเจอนะครับก็แสดงว่าพระองค์นั้นมีอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จเนื้อผงปูนนะครับ เพราะว่ารูปแบบการเกิดนะครับต้องใช้กาลเวลานะครับต้องใช้กาลเวลา ไม่ใช่ว่าทำเก๊ห้าหกสิบปีแล้วจะเกิดรูปแบบเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองนะครับ แคปภาพเหล่านี้นะครับไปเปรียบเทียบดูนะครับ กับพระของเซียนสมาคมพระเก๊นะครับลองมาเปรียบเทียบกันดู นะครับ ว่ารูปแบบการงอกในพระองค์นั้นๆมีหรือเปล่านะครับ หรือพระของเพื่อนๆก็ได้นะครับที่เก็บสะสมไว้เนี่ยนำมาพิจารณานำมาส่องดูนะครับ ว่ามีรูปแบบนะครับการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผงปูนบ้างไหมนะครับถ้าเป็นพิมพ์พระสมเด็จยุคต้นๆนะครับ ต้องมีรูปแบบการงอกทุกองค์นะครับบางองค์อาจจะเกิดมากบางองค์อาจจะเกิดน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์นั้นๆแต่ใจหลักสำคัญนะครับต้องเกิดทุกองค์ นะครับถ้าเป็นเนื้อผงปูนที่มีอายุการสร้างมาแล้วเป็นร้อยกว่าปีนะครับต้องก่อเกิดทุกองค์นะครับ เมื่อเราดูรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับเห็นไหมเนื้อปูนนี่งอกชัดเจนเราก็มาไล่ดูมวลสารสิครับเห็นไหมเม็ดแดงเม็ดดำหินเทาเนี่ย <coughs> นะครับ รูปแบบของสีเม็ดแดงรูปแบบของสีหินเทานะครับ แต่ส่วนมากก็จะแยกแยะได้ยากนะครับมวลสารเนี่ย แต่ถ้าว่าเราเห็นนะครับพิจารณา ถึงรูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่ามวลสารเหล่านี้แท้ทั้งหมดนะครับ เป็น มวลสารที่เขาใส่นะครับตั้งแต่ทำพระครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่ามีรูปแบบนะครับการเปลี่ยนสภาพของเนื้อผงปูนที่ชัดเจนนะครับเห็นไหมเหี่ยว ระดับพื้นผิวตรงไหนไม่มีทางที่จะเรียบตึงเลย เพื่อนๆดูสิครับ เนื้อก็หยาบหดแห้งเหี่ยวย่นงอกเห็นไหมครับ รูปแบบเหล่านี้เป็นนกลไกของกาลเวลาทั้งสิ้นนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพเนื้อผงปูนได้ นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ พระแท้ที่ดูง่ายนะครับแบบนี้ก็เรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับแล้วเนื้อพระนี่แห้งเหี่ยวเห็นไหมครับ เนื้อพระผงยุคต้นหยาบ เห็นไหมครับหยาบเป็นก้อนๆเลย นะครับ พระยุคหลังมานะครับ ยุคตังยิ้วเนี่ยส่วนมากนะครับเนื้อพระจะละเอียดขึ้นนะครับ การเกาะยึดตัวของเนื้อผงปูนดีขึ้นเพราะว่าใช้น้ำมันตังยิ้วนะครับเป็นตัวประสานเนื้อด้วย นะครับน้ำมันตังยิ้ว เมื่อพระหดแห้งเหี่ยวเนี่ยก็จะคายนะครับก็ขับออกมา ก็คืองอกมาทับถมอยู่ที่ระดับพื้นผิวนะครับ ไม่เหมือนน้ำว่านนะครับน้ำว่านเนี่ยสัดส่วนของน้ำนะครับ เมื่อพระผ่านอายุการสร้างหลายๆสิบปีก็จะแห้งระเหยออกไปหมดนะครับ เหลืออยู่แค่เนื้อปูนกับมวลสารนะครับการเกาะยึดตัวก็ทำได้น้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพระยุคต้นเนี่ยเขาไม่ได้ผสมกาวนะครับเราก็อย่าลืมด้วยยุคนั้นไม่มีกาวนะครับ มีแค่น้ำว่านน้ำมันตังอิ้วเหล่านี้นะครับเป็นตัวประสานปั้นเนื้อแค่นั้นเอง นะครับแล้วเนื้อผงปูนก็ไม่ได้คงทน <coughs> ถาวรนะครับ ก็ย่อมมีการผุพรุนสึกกร่อนไปด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ ถึงเราจะไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่นะครับพระเนื้อผงเนี่ย แม้แต่ตั้งบนขื่อบนหิ้งเนี่ยนะครับ ในแต่ละวันมันมีความร้อนมีความชื้นนะครับค่ากดดังสัมผัสต่างๆนะครับ ตกลงบนผิวพระทุกวัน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 โดยเราที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับกัดกร่อนเนื้อพระทำให้ผุพรุนไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องว่า พระไม่ได้ใช้แล้วไม่เก่าเลยไม่ใช่นะครับ ถึงจะไม่ได้ใช้แต่วิวัฒนาการการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับ ย่อมเปลี่ยนแปลงมาด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ ถึงเราจะไม่ได้ใช้ไม่ได้สัมผัสเนี่ยแต่รูปแบบเหล่านี้ก็ต้องเกิดนะครับ เพราะรูปแบบเหล่านี้เกิดขึ้นด้วย กลไกของกาลเวลานะครับ ที่มีอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับทำให้ทำให้ รูปแบบการงอกเหล่านี้ในเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นทุกองค์ นะครับ รูปแบบเหล่านี้กว่าจะก่อเกิดได้นะครับต้องมีอายุการสร้างแปดสิบปีขึ้นไปนะครับ <coughs> ที่จะเห็นได้ชัด ขึ้นนะครับถ้า ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยแทบจะไม่เห็นรูปแบบการงอกเหล่านี้เลยนะครับ แต่เมื่อพระมีอายุนะครับวิวัฒนาการแปดสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มมีรูปแบบการงอกนะครับอาจจะเป็น เกาะกลุ่มเล็กๆนิดๆนะครับห่างๆกัน นะครับ ผ่านระยะเวลาไปเรื่อยเก้าสิบปีร้อยปีเนี่ยก็เริ่มเกาะกลุ่มกันเยอะๆเยอะๆนะครับนี่คือรูปแบบนะครับ ของปูนดิบ ที่เกิดขึ้นในเนื้อผงปูนเปลือกหอยพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับเพื่อน ให้เราศึกษานะครับธรรมชาติเหล่านี้ นะครับเป็นตัวชี้วัดนะครับเป็นตัวอธิบาย ธรรมชาติความเก่าความแท้ของเนื้อผงปูนนะครับ <coughs> ในการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับบางขุนพรหมหรือเกศชโย นะครับเพื่อเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆได้ดูพระแท้เนี่ย นะครับอย่าไปสนใจกับตำหนินะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเราดูได้ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ไหนนะครับ ไอ้ตำหนิจุดต่างๆเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อผงปูนเนี่ยรูปแบบการงอกเนี่ยนะครับทำให้ตำหนิเล็กๆต่างๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับ เปลี่ยนไปได้แน่นอนนะครับ จำผมไว้เลยนะครับ พระแท้ต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อปูนนะครับ เพราะฉะนั้นระดับพื้นผิวจะไม่มีทางที่จะเรียบตึงนะครับ ไม่มีทางที่จะยังคมชัดเรียบตึงอยู่เหมือนเดิมนะครับต้องหดแห้งเหี่ยวย่นงอกนะครับ นั่นคือรูปแบบของแท้แน่นอนเพราะว่าสร้างมานับเป็นร้อยกว่าปีนะครับ อย่าไปสนใจตำหนิอย่าไปสนใจคำกล่าวของไอ้พวกเซียนเก๊นะครับ เพราะว่ามันเล่นพระกันในแต่กลุ่มของพวกตัวเอง <coughs> นะครับ อ่าให้ พิมพ์พระของตัวเองนี่เป็นตัวกำหนดนะครับต้องเหมือนของมันเท่านั้น ต้องเหมือนที่มันกำหนดนะครับถึงจะแท้อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าสากลหรอกนะครับเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับ เข้าข้างตัวเองนะครับ การศึกษาพระมันต้องหลากหลายนะครับต้องยอมรับแนวคิดของคนอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแท้แต่พระของตัวเองพระคนอื่นนี่เก๊หมดโดยไม่พิจารณาไม่ส่องนะครับไม่ศึกษารูปแบบอะไรเลยแบบนี้เขาเรียกว่าพวกจันไรนะครับ นิยมแต่แม่งของพวกมันนะครับของคนอื่นที่มือคนอื่นนี่ไม่นิยมยังไงก็เก๊นะครับ เพื่ออะไรล่ะครับเพราะเพื่อมันขายพระของมันในราคาแพงๆครับ ลงตีพิมพ์เนี่ย เพื่อนๆเอาพระพิมพ์เนี้ยนะครับ ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับของไอ้พวกสมาคมพระเก๊ผมว่ามันไม่มีนะครับ อ่าไอ้พวกสมาคมเนี่ย พระเก๊นะครับ ไปหามาเลยนะครับองค์ไหนก็ได้ นะครับที่มันนำมาชี้ตำหนิ นะครับแล้วนำมาเปรียบเทียบดูนะครับกับพระพิมพ์เนี้ยที่ช่องการศึกษาพระสมเด็จนำมาให้เพื่อนเรียนรู้เนี่ยนะครับ มาเปรียบเทียบเนื้อกันเลยนะครับ อ่ามาดูรูปแบบความเก่านะครับ ว่าองค์ไหนที่มีรูปแบบความเก่ามากกว่า เนี่ยเราไม่ต้อง ชี้ตำหนินะครับ ดูรูปแบบการงอกของเนื้อปูนก็พอแล้วนะครับเป็นตัวชี้วัดได้เลยนะครับ <coughs> จุดการพิจารณานะครับเพื่อนถ้าดูคลิปนี้ นะครับถ้าเพื่อนๆติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ดู พระที่ผมนำมาอธิบายพยายามดูให้จบนะครับเริ่มเพื่อนก็จะเข้าใจนะครับ ให้ดูเนี่ยรูปแบบเหล่านี้นะครับสามารถที่จะชี้วัดได้เลยว่าพระองค์นั้นแท้เก๊นะครับ ถ้าเป็นพระเนื้อผงพระสมเด็จนะครับ หรือพระสมเด็จอรหังหรือพระวัดพลับก็เหมือนกันเพราะว่าสร้างจากเนื้อผงปูนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆ <coughs> นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเนี่ยศึกษารูปแบบเหล่านี้นะครับเป็นตัวชี้วัดได้เลยนะครับ ว่าพระองค์นั้นจะเก่าจะใหม่จะแท้จะเก๊เนี่ยนะครับ ให้ดูรูปแบบเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเป็นของเก๊ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีทางที่จะทำเลียนแบบได้เหมือน เพื่อนดูสิครับแต่ละจุดแต่ละที่มีความหลากหลายนะครับแต่ละตำแหน่งรูปแบบการงอกเป็นเม็ดบ้างเป็นผดบ้างผมมาบริเวณนี้เป็นไขเป็นใยเนี้ย ในจุดกร่อนก็งอกเนี่ยในจุดกร่อน นะครับรอยปลีรอยแยกนี่สำคัญมากนะครับของเก๊จะไม่มีรูปแบบเหล่านี้นะครับ ผมต่อให้พิมพ์ลุงพงลุงพุทธนะครับที่มึงตั้งชื่อกันเนี่ยนะครับ พระพิมพ์ลุงพุทธอ่ะ นะครับ เพื่อนๆลองไปส่องดูสิ แคปรูปมาดูแล้วขยายดูสิครับมีรูปแบบการงอกบ้างไหมครับ นะครับผมไม่อยากจะฟันธงอะไรนะครับไม่อยากจะไปบอกว่าพระเขาเก๊อย่างง้นอย่างนี้นะครับอันนี้แค่การเปรียบเปรยให้ฟังนะครับก็ลองมานำมาศึกษาดูนะครับ ก่อนที่จะชี้ชัดอะไรเราก็ต้องศึกษาก่อนนะครับ ไม่งั้นนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาจะตีพิมพ์อะไรต่างๆนะครับก็ต้องผ่านการ ศึกษามาก่อนนะครับผ่านการอะไรครับ สัมมนานะครับผ่านการ รวบรวมความคิดเห็นนะครับที่มีความหลากหลายนะครับ มีผ่านการถกเถียงก็โต้ยงโต้แย้งนะครับถึงจะ มาตีพิมพ์ได้นะครับถึงจะยอมรับได้แต่บ้านเรานี่ไม่มีนะครับไม่มีรูปแบบเหล่านี้เลยนะครับ มีแต่รูปแบบพวกมากลากไปนะครับ แต่กลับมา กำหนดพระนะครับขายในราคาที่แพงๆแต่กลับกำหนดด้วยพวกคนกลุ่มเดียวนะครับที่ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ศึกษารูปแบบอะไรเลยนะครับศึกษาแต่เรื่องเล่า จำเข้ามานะครับจำเขาเล่า นะครับแล้วก็มาแต่งเติมเอาเองนะครับ ฟังแต่เรื่องเล่าอ่ะ นะครับไอ้แดงไอ้ดำเล่าไอ้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เป็นในรูปแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ไอ้เซียนพระเครื่องบ้านเราเนี่ย นะครับแต่ละคนโอ้โหเดอะเซียนเซียนนั่นเซียนนี่ยกปอปอปั้นตัวเองนะครับ แต่เวลาอธิบายพระเข้าไปฟังดูสิครับ ไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะครับ มีแต่แท้อย่างนั้นแท้อย่างนี้นะครับตำหนิตรงนั้นเขาชัดเจนเป็นสลักล้านอย่างนั้นอย่างนี้มีอยู่แค่นี้ <coughs> นะครับ ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย นะครับไม่ได้ศึกษารูปแบบใหม่ๆเลย นะครับ แม้แต่เพื่อนดูสิครับหลักฐานต่างๆปัจจุบันเนี่ยเขายังใช้นิติวิทยาศาสตร์หมดนะครับ คำกล่าวอ้างคำพูด เพื่อนคิดดูสิครับตำรวจก็จะเชื่อไหนล่ะเวลาขึ้นศาลพูดง่ายๆนะครับ อ่าไอ้นี่ฟังเรื่องเล่าสมมติในสมาคมพระเกเนี่ยฟังเรื่องเล่านะครับแต่เราใช้หลักอะไรครับเราใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับของนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ ในการโต้แย้งเนี่ย ผมถามหน่อยนะครับว่าเขาจะเชื่อใครนะครับ เพราะว่า นะครับรูปแบบเหล่านี้มันสามารถที่จะอธิบายได้สามารถที่จะทดสอบได้นะครับ สามารถที่จะศึกษาได้นะครับ หลักการวิวัฒนาการนะครับรูปแบบของเนื้อผงปูน นะครับรูปแบบไหนเก่ารูปแบบไหนใหม่นะครับเพราะมีการศึกษาอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับ แต่รูปแบบเรื่องเล่าเนี่ยเอามาจากไหนล่ะครับ ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับ อาเกกอากกคนไหนไม่รู้นะครับเซียนนั้นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับไม่มีหลักฐานที่แน่นอนนะครับที่อ้างอิงได้ เพื่อนๆก็ลองคิดดูสิครับ อันนี้ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ การศึกษาพระเราต้องดูให้หลากหลายดูให้กว้างนะครับ พระพิมพ์เดียวกัน <coughs> อาจจะแตกต่างสีสันวรรณะก็มีนะครับ พิมพ์เดียวกัน นะครับพุทธศิลป์อาจจะใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมดก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ เพราะว่าพระเนื้อผงกดมือนะครับยิ่งเนื้อหยาบเพื่อนๆดูสิครับ การกดพุทธศิลป์ต่างๆเนี่ย นะครับ เนี่ยถ้าเนื้อบริเวณนี้เป็นก้อนเหมือนแบบนี้หยาบๆเนี่ยนะครับมาลงตรงวงแขนเยอะๆวงแขนตรงนี้อาจจะกร่อนนะครับอาจจะไม่ดูเป็นรูปร่างนี้ก็ได้ นะครับเพราะมันไม่แน่นอนนี่ครับ แล้วก็ไม่มีใครที่จะชี้ชัดได้นะครับเพราะไม่มีแม่พิมพ์อยู่แล้ว แล้วก็ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีแล้วนะครับพระยุคต้นเนี่ย นะครับเฉพาะยุคน้ำว่านเนี่ยก็เกือบสองร้อยปีนะครับเป็นพระยุคต้นเลย นะครับก่อนที่จะพัฒนามาใช้น้ำมันตังยิ้วเป็นตัวประสานเนื้อเนี่ย แล้วเพื่อนดูรูปแบบการงอกสิครับ เนี่ยพระยุคต้นกับพระยุคหลังนะครับถ้านับหลังจากสมเด็จพุทธจารย์โตท่านมรณภาพไปนะครับ เพื่อนคิดดูสิครับก็เกือบสองร้อยปีอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการงอกถึงเกิดขึ้นเยอะครับสำหรับพระยุคต้นๆ นะครับพระเก่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแท้ดูง่ายก็ต้องศึกษานะครับ แนวทางที่ถูกต้องนะครับเพื่อนจำรูปแบบเหล่านี้เอาไว้ดีนะครับ จำเอาไว้ติดตา นะครับ <coughs> เมื่อมีโอกาสนะครับได้เช่าหามีโอกาสได้ส่องมีโอกาสได้พิจารณานะครับ ก็จะนำเอารูปแบบเหล่านี้นะครับไปเปรียบเทียบศึกษานะครับ ว่าพระองค์นั้นๆเนี่ยมีรูปแบบการงอกบ้างไหมนะครับ เหี่ยวอย่างเดียวแต่ไม่งอกก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ใช่พระยุคต้นถ้าเหี่ยวอย่างเดียวก็เป็นแค่พระที่สร้างเต็มที่ก็ไม่เกินหกสิบปีนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับรูปแบบความเหี่ยวเนี่ย แห้งเหี่ยวนะครับพระ มีอายุการสร้าง ห้าหกสิบ ปีนะครับก็เริ่มมีรูปแบบความแห้งแล้วนะครับก็เริ่มมีเหี่ยวบ้างนะครับ เหี่ยวยังไงก็ไม่งอกนะครับ ถ้าเหี่ยวอย่างเดียวไม่งอกก็แสดงว่า เป็นรูปแบบของพระใหม่นะครับอาจจะทำเลียนแบบขึ้นมาใหม่ นะครับ เห็นไหมครับพระแท้นี่ไม่ได้เหี่ยวอย่างเดียวนะครับเหี่ยวแล้วก็งอกเห็นไหมครับย่นแล้วก็งอก เห็นเพื่อนดูสิครับรูปแบบการงอกเหล่านี้ จำให้ติดตานะครับจำรูปแบบเหล่านี้ให้ได้ เนี่ยเป็นพระแท้ที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเพื่อนเป็นพระแท้ที่ดูง่ายที่สุดนะครับ เนี่ยพระเนื้อหยาบเห็นไหมครับแม้แต่เนื้อหยาบเนี่ยเม็ดปูนยังงอกเต็มไปหมดนะครับ แล้วพระแท้ที่ว่าเนื้อละเอียดกว่านี้เนี่ยรูปแบบการงอกจะเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับจะดูง่าย นะครับจะดูง่ายกว่า เนี่ยพระยุคตังยิ้วเนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับพระแท้ดูง่ายที่สุดเพราะรูปแบบการงอกชัดเจนนะครับ นะครับเพราะว่าผิวพระละเอียด เนื้อปูนละเอียดเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเห็นรูปแบบการงอกได้ง่ายขึ้นครับ แตกต่างกับพระยุคต้นเนื้อจะหยาบหน่อยนะครับ แต่ก็ เมื่อเราส่องพิจารณาเปรียบเทียบดูก็จะเห็นชัดเจนนะครับถึงรูปแบบการงอกของปูนดิบนะครับรูปแบบความเก่า นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังบ้างด้านหลังก็งอกเยอะนะครับ เพื่อนดูด้านหลังนะครับ <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับ ระดับพื้นผิวของเนื้อปูนเห็นไหม หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับจากเหี่ยวย่นก็กลายเป็นงอก เห็นไหม ไม่มีตรงไหนที่จะมาเรียบตึงเลย พระเก่า เนี่ยงอกทะลุชั้นคราบรักขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยยางรักนะครับดำๆนี่ นะครับยางรักเคลือบด้วย แต่ เก่าเห็นไหมครับอย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมครับไม่มีตรงไหนที่จะมาเรียบตึง นะครับและรูปแบบการงอกก็ชัดเจนนะครับสวยงาม เนี่ยนะครับพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพื่อนๆให้จำรูปแบบเหล่านี้ไว้ขึ้นใจให้ติดตานะครับจำให้ได้ นะครับ พระสมเด็จของแท้มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ครอบครองนะครับมีโอกาสที่จะได้เก็บสะสมนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการที่จะนำพระสมเด็จนะครับ เพื่อจะแบ่งเช่าบูชานะครับ ก็สามารถนำมาลงได้ที่ช่องการศึกษานะครับ เพราะว่าบางคนนี่นะครับทักมาในช่องทางไลน์ก็เยอะนะครับเยอะมากว่ามีช่องทางการปล่อยเช่าไหมนะครับ ผมก็จะ เปิดรูปแบบนะครับให้เพื่อน ส่ง ภาพพระของตัวเองนะครับถ่ายจากมือองค์จริงเลยนะครับหน้าหลังส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับอ่ะพิจารณาดูนะครับผมก็จะพิจารณาให้ถ้าพระองค์ไหนแท้ผมก็จะนำมาโปรโมทในช่องทาง YouTube ให้นะครับ และก็โพสต์ไว้ใน ลิงก์นะครับใต้ช่อง YouTube นะครับช่องนะครับชุมชน เข้าไปดูได้นะครับจะมีโพสต์พระอยู่นะครับแล้วก็บอกราคา บอกเบอร์โทรติดต่อนะครับท่านใดที่ต้องการที่จะแบ่งเช่าบูชาพระแท้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาพระสมเด็จนะครับผมบอกแล้วจะไม่เกินนะครับหลักแสนนะครับให้ตั้งแค่หลักพันหลักหมื่นต้นๆนะครับไม่เกิน ห้าหมื่น ขึ้นไปไม่เอานะครับเพราะว่าพระสมเด็จเนี่ยมีเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นตามราคาของไอ้พวกสมาคมพระเก๊นะครับเพื่อน อยากจะเช่าหาบูชาพระแท้ในราคาที่ไม่แพงสามารถที่จะจับต้องได้นะครับเก็บสะสมได้ ก็เข้ามารับชมนะครับติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จได้นะครับเรามีพระแท้ที่สามารถที่จะอธิบายและก็ชี้วัดได้ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะครับ จะแบ่งเช่าบูชาก็เข้าไปดูได้นะครับที่ช่องทางไลน์นะครับเข้าไปหน้า นะครับอ่าหน้าช่อง YouTube เลยนะครับเข้าไปหน้าช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับช่องชุมชนนะครับจะมีโพสต์พระแท้ไว้อยู่นะครับอ่ามีหลากหลายแม่พิมพ์นะครับหลากหลายพระก็เข้าไปดูกันได้นะครับ อ่าผมก็จะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งพระกันเข้ามานะครับเวลาซื้อขายก็ต้องนำองค์จริงมานะครับอ่านำองค์จริงมานะครับโพสต์องค์ไหนก็ต้องซื้อขายองค์นั้นนะครับ ถ้าไม่มีพระมาก็ไม่มีการนะครับอ่าเช่าหานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ คลิปหน้าผมก็จะพยายามนำพระแท้นะครับที่ดูง่ายนะครับถือว่าเป็นเนื้อครูดูง่ายเลยนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาพระที่ถูกต้องต่อไปนะครับ วันนี้ก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ